ครับ สวัสดีครับ เกษตรบ้านสวนอินดี้มาแล้วครับ มื้อนี้เกษตรบ้านสวนอินดี้คือพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งกล้าข้าวพันธุ์หอมสยามนะครับ ซึ่งตกกล้าไว้ ถ้าดำเป็นการปักดำด้วยมือเนาะครับพี่น้อง ตกกล้าไว้ก็ได้ เกือบจะ1อาทิตย์แล้วครับ ฮอดวันอังคารคือมื้ออื่นก็สิครบ1อาทิตย์ครับ ตกช่วงตกใหม่ๆก็เจอ ฝนกระหน่ำ4มื้อติดต่อกันเลยนะครับ สูบน้ำออกก็เพิ่งจะงาดไปได้2มื้อครับ นี่ครับพี่น้องเขาก็สิตั้งเครื่องไว้ตลอด เป็นข้าวพันธุ์หอมสยามครับ กำลังจะได้ใบที่2ครับพี่น้อง เนื้อที่ เฮาสิปักดำด้วยมือก็ มีเนื้อที่อยู่2ไร่นะครับพี่น้อง2ไร่นี่ ก็สิหมดกล้าอยู่ประมาณ700ถึง800มัดครับ กล้าของเฮาที่ตกไว้นี่ก็น่าจะอยู่ เกือบๆ 2,000 มัดนะครับพี่น้อง กล้าเฮาก็สิ เหลือหลายอยู่ ถ้าหากพ่อแม่พี่น้องผู้ใดสนใจ กล้าข้าวพันธุ์หอมสยามนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 081-306-8853 ณรงค์เกษตรพอเพียงนะครับพี่น้อง ใครต้องการกล้าข้าวพันธุ์หอมสยามไว้ถ้าไปปักดำ ก็สามารถติดต่อมาได้ครับ ซึ่งณตอนนี้ สำหรับผู้ที่จะหาพันธุ์ข้าวปลูกพันธุ์หอมสยาม น่าจะบ่มีแล้วนะครับ เพราะว่า เป็นข้าวที่กำลังนิยม ในช่วงนี้ ก็อยากได้กล้าไปปักดำเพื่อจะไว้ทำพันธุ์ ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ พูดคุยราคากันได้ ซึ่งข้าวหอมสยาม การแตกกอ การแผ่ของเขาจะดีกว่ามะลินะครับ อีกอย่างก็คือมันเป็นข้าวต้นเตี้ย เวลาถอกแล้วเจอพายุฝนตกลม เขาก็สิบ่ล้มนะครับ ก็จะบ่เหมือนข้าวมะลิ สำหรับความหอมความนุ่มของเขาก็มันเหมือนกันกับมะลิครับ ความนุ่มของเขาจะนุ่มดีกว่า ผมได้ทดลองกินมาแล้ว อัตราการได้ไร่ต่อไร่ ข้าวมะลิเฉลี่ยแล้วก็สิอยู่ประมาณ 400 ถึง 500 โลต่อไร่ หอมสยามก็สิตกไปประมาณ 800 โลต่อไร่นะครับ ซึ่งข้าวมะลิอยู่ 400 ถึง 500 สำหรับหอมสยามก็ 800 ถึง 900 ต่อไร่นะครับ นี่คือเป็นนาดินทรายนะครับ ถ้านาดินทามก็ต้องว่ากันไปอีกทีหนึ่ง สำหรับผู้เพิ่นเฮ็ดได้หลายกว่านี้นะครับ สำหรับของผมเป็นนาดินทราย ก็สิได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าหากว่าไผต้องการพันธุ์ก็ติดต่อมาได้ ซึ่งก็จะได้เป็นกล้านะครับ ข้าวปลูกบ่มีแล้ว ถ้าเป็นข้าวปลูกก็ต้องเป็นช่วงเดือนธันวาคมนะครับ จั่งสิมีให้ ถ้าไผต้องการช่วงต้นๆ ปี จะเอาไปเก็บไว้ ถ้าเป็นพันธุ์ข้าวปลูก ก็สิได้ราคาบ่สูงมากนะครับ ถ้ามาหาช่วงนี้ ราคาของเขาจะสูง แล้วก็เผลอๆ ก็หาบ่ได้นะครับ นี่ครับพี่น้อง เกษตรบ้านสวนอินดี้ก็พามาเบิ่งกล้าข้าวหอมสยาม เพิ่งจะได้ประมาณเกือบๆ จะสองใบนะครับ สำหรับเกษตรบ้านสวนอินดี้ก็ฝากขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมจนจบคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ